สวัสดีครับ พวกเรามาจากบริษัทมิตซูรุ่งเจริญสาขาบางนาตราดกม 26 ครับนะครับผมแล้วเพจของเราอะไรครับผม เพจมิตซูบางนาตราดนะครับผมนะฮะวันนี้นะครับทีมงานของเรานะครับ เราก็จะมาแนะนำตัวเนาะในเรื่องของฝ่ายขายนะครับของเรานะครับผมนะครับผมออฟนะครับผมที่ปรึกษาการขายนะครับ
สวัสดีค่ะ น้องเอนะคะ ที่ปรึกษาการขายค่ะ
อีกคนนึงครับ
สวัสดีค่ะป้านกค่ะ
ป้านก
สวัสดีครับบุ๊คครับ
บุ๊คครับผมคนนึงครับผม
สวัสดีค่ะเซลลพี่เบนค่ะ
พี่เบนนะครับผมอันนี้คือเป็นทีมงานฝ่ายขายของเรานะครับผมนะวันนี้นะครับผมพวกเรานะครับพวกเราจะมารีวิวนะครับรถ Pajero sport นะครับผมนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่ารถ Pajero sport รุ่นที่เราจะนำเสนอนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันครับครับผมนะฮะเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมานำเสนอเรื่องของภายในนะครับผมภายในคันนี้นะครับเป็นตัว
ค่ะ
Pajero sport ตัว GT Plus นะครับผม หน้าจอนะครับเป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนนะครับรองรับในเรื่องของ Apple CarPlay ได้นะครับผมบลูทูธได้นะครับสั่งงานได้ในเรื่องของระบบ Android นะครับผมมาพร้อมกับตัวจอกลางนะครับ นะครับอันนี้คือจอกลางนะครับเดี๋ยวเรามาดูจอกลางภายในของจอกลางกันนะครับผมครับผมจอกลางนะครับเรา มีจอกลางให้นะครับผมในตัวนี้นะครับเป็นจอกลางติดเพดานเลยนะครับ มาพร้อมในเรื่องของตัวแอร์นะครับผมแอร์ก็คือเราทะแยงไปซ้ายแล้วครับผมนะฮะตัว GT Plus นะครับตัว Pajero Sport GT Plus นะครับมาพร้อมกับตัวประตูท้ายไฟฟ้านะครับ ผมบอกเลยนะครับผมคุ้มแน่นอนนะครับผมสำหรับในเรื่องของประตูท้ายไฟฟ้านะครับ ปิดครับ ครับผมครับผมเป็นอย่างไรบ้างครับผมในเรื่องของตัว
ค่ะ ค่ะ
Pajero ตัว GT Plus นะครับ
ค่ะ
ว่าเดิมๆก็สวยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะแต่งแบบแปลงร่างให้กับลูกค้าให้ลูกค้าดูเลยนะครับแปลงร่างอะไรพี่นกแปลงร่างตัวหรือแปลงร่างกายเราแปลงแบบไหน
ใช่ค่ะ ก็ลูกค้าอยากได้เป็น Elite อ่ะเราก็เลยเอาตัวเนี้ยไปแต่งเป็น Elite ให้ลูกค้าด้วยซึ่งเราแต่งเติมเพิ่มเติมอะไรไปบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูน้องฝ่ายขายแนะนำกันว่ามีอะไรเพิ่มเติมบ้างไปเลยค่ะ
ครับผม
สวัสดีครับผมบุ๊กนะครับวันนี้เราจะมาดูตัวที่แปลงร่างจาก GT พัทนะครับเป็นตัว Elite อย่างแรกนะครับก็คือกระจังหน้าสีดำเงานะครับผมมีพร้อมตัวอักษร Pajero สีดำให้นะฮะแล้วก็สเกิร์ตด้านล่างจะเป็นของ Sport Rider นะครับผมมาพร้อมกับไฟ daylight ข้างล่างให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูจุดต่อไปกันดีกว่านะครับ
ค่ะสำหรับด้านข้างนะคะจะมีคิ้วล้อสีดำนะคะแล้วก็ล้อแม็กสีดำค่ะแล้วก็เป้ารองมือจับลาย Kevlar ค่ะแล้วก็มาดูด้านหลังนะคะว่ามีอะไรเพิ่มเติมบ้างค่ะ
มาพร้อมกับหลังคาดำสปอยเลอร์หลังดำกันชนท้ายแบบ Sport Rider แล้วเรายังมีติดสติ๊กเกอร์ Elite Edition ให้ลูกค้าด้วยนะคะ
ออกรถมิตซู Pajero sport GT พัทได้อะไรบ้าง
ได้ประกันภัยชั้นหนึ่งนาน1 ปี
อะไรอีก
service package ฟรี5 ปี
อะไรอีก
ดอกเบี้ย 0.99 นาน 4 ปี
มีอะไรอีก
ชุดแต่งรอบคันเย้